โอเคเอาเริ่มที่มีนก่อนแล้วกันมีนจ๋าถามถึงกิจกรรมวันนี้เลยเลยกิจกรรมวันนี้หน่อยเลย
ครับผม ครับ
เป็นไงบ้างครับกิจกรรมวันนี้
ก็วันนี้ก็ เป็นโอกาสที่เราได้มีแบบยังไงอะมีส่วนร่วมในการดู Final อี พี ด้วยกันกับแฟนคลับที่มาในวันนี้ครับผม
เรารู้สึกยังไงครับกับการ
ก็รู้สึก
ถึงสุดท้ายถึงถึงสุดท้ายทางสุดท้ายแล้วสุดทางแล้ว
สุดท้ายก็รู้สึกว่าอ่ายังไม่อยากให้จบเลยรู้สึกว่าเราแบบผูกพันกับตัวละครแล้วแบบตั้งแต่วันนี้ cast งาน cast งานมาตั้งแต่แรกๆคือแบบเราได้เจอกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายอ่ะที่ปิดกล้องปิดอะไรเงี้ยจำได้ป่ะที่เราได้ถ่ายแบบตรงในเขาในอะไรเงี้ยเออมันแบบ มันภาพจำเลยนะมันแบบยังคิดถึงอยู่เลยอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าแบบเออวันเนี้ยก็ถึงวันที่แบบเราต้องมาส่งตัวละครทุกคนละเข้ากับสู่นิยายอะไรเงี้ยครับ
คุณรู้สึกยังไงบ้างสำหรับตัวเรา
ก็มันทั้งรู้สึกแบบดีใจแล้วก็เสียใจเนาะดีใจที่แบบ เดินเดินทางมันจะจบแล้วแล้วก็แบบเรามีแฟนคลับมากขึ้นเยอะมากๆแต่เสียใจก็ที่แบบมันจะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆส่วนตัวคือเหมือนที่มีที่แบบผูกพันกับตัวละครมากเหมือนเราแบบรักตัวละครเนี้ยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ใช่
ไม่อยากให้มันหายไปแบบเหมือนแฟนคลับก็บอกไม่อยากให้มันหายไปคือเราก็ไม่อยากให้มันหายไปเหมือนกัน
หายไป
ครับวันนี้ก็ดีใจนะที่จะได้มาดู อี พี สิบสอง พร้อมกับทุกๆคนในโรงหนังนะครับ
ทางโน้นบ้างครับทางโน้นบ้าง อ่ารู้สึก
วันนี้เป็นไงบ้างพี่เสือ
ก็ ก็ตื่นเต้นครับ วันนี้ก็เป็นการแบบว่า อี พี สุดท้ายได้ดูกับทุกคนได้ดูกับทั้งนักแสดงหลักของเราก็ยินดีมากครับที่ทางซีรีส์ได้เชิญมาหรือแบบได้เข้ามาเล่นในเรื่องนี้ครับ ก็ดีใจครับผม
ครับก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับ เพราะว่า คือ ยังรู้สึกว่าเหมือนเราถ่ายคิวแรกเมื่อวานอยู่เลย
เออใช่
รู้สึกว่าแบบเราเจอปิงตอนแรกยังแบบยังเด็กอยู่เลยตอนเนี้ย ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ แล้วก็วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาดู อี พี สุดท้ายร่วมกันครับ ก็ ก็เป็นต้นหนชลธีเชิญไหนครับอายเลศ ในฉบับของพวกเราที่ดีที่สุดครับ
ครับผม
ครับที่ครับผมครับ
อย่างวันนี้ อี พี สุดท้ายมันจะเป็นยังไงบ้าง spoil เออ spoil
ก็ spoil หน่อยฮะ spoil หน่อย
อ่า spoil นิดนึง
ก็เป็นฉากที่ คือจะมีเป็น moment ที่แบบเหมือนเราอ่ะ คุยเรื่องสรุปทั้งหมดตั้งแต่เจอกันวันแรกอะไรเงี้ยคุยกับเชนไหนว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยจนมาถึง ตอนฉากที่ บนดาดฟ้าอ่าบนดาดฟ้าก็คือเราเหมือนทบทวนเรื่องราวต่างๆที่แบบผ่านมาด้วยกันจนมาแบบ เออถึงจบบริบูรณ์อะไรเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่าแบบ มันมี ก็คือยังมี moment อยู่ยังมี moment อยู่ครับว่าก็ต้องแบบ แหมติดตามดูฮะ
เชื่อว่าทุกคนจะแบบมีรอยยิ้มกับ อี พี จบ อี พี นี้นะ
ใช่ฮะ
ครับ
เชิญเชิญแต่ยังอ้อนอยู่เหมือนเดิม
ฉันไหน ฉันไหนอ้อนเหมือนเดิมฮะ
ก็เหมือนเดิม
อย่างแล้ววันนี้คือมันประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่วันแรกที่เราได้มา cast ได้มาแสดงมาแต่ละคนรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าเรา มาไกลมาไกลกว่าที่คิดไว้ครับ ที่วางไว้เลย เพราะแบบทุกคน คือระหว่างเออระหว่างทางทางเดิน เอ้ยระหว่างทางอ่ะที่เราตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี เนี่ยเรามีแบบผู้ร่วมเดินทางกับเราเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าโอ้โหเราอุ่นใจมากที่แบบพวกเขาแบบคอย support อะไรต่างๆเนี่ย แบบ
อยากจะขอบคุณใครไหม
ใช่ก็อยากขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่แบบติดตามมาตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง Final อี พี นี้นะครับผมก็อ่าก็อยากให้ติดตามกันต่อไปนะครับ ถึง อี พี นี้จะจบแต่พวกเราสองคนแล้วก็ แล้วก็มีเพื่อนๆแก๊งเพื่อนอะไรเงี้ยยังมีผลงานให้ติดตามอยู่ครับ ครับผม
ที่บอกว่าไม่อยากให้หายไปไหนแต่จากนี้จะมีอะไรมี fan meet ไหมหรือว่ามี
อะไรเออ
อ๋อผมต้องตอบแบบนี้ก็ต้องรอติดตามนะ
เราไม่มี
นะครับ แต่ว่านอกจากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ดูก็
ไปเรื่องติ
นอกนอกจากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ดูก็ต้องขอบคุณทาง เอ็ม โฟร์ ด้วยนะครับ ที่ทำซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณทางพี่ก้องขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับ ที่แบบ ช่วยกันทำให้ผลงาน ซีรีส์เรื่องนี้แบบออกมาได้เป็นแบบนี้ครับ
ขอบคุณครับ
วันวันนี้ก็จะมีโชว์พิเศษด้วยหรือเปล่าคะ
วันนี้มีครับมี
มี
โชว์พิเศษครับผม
ทั้งสี่คนเลยปะคะโชว์พิเศษ
ใช่ไหมฮะ ครับผมครับครับ
คือโชว์ที่ไม่เหมือนที่เคยเห็นมาก่อนไหมหรือว่ายังไง
เนี่ยตีลังกาเลยพี่
เอ้ยขนาดนั้นเลย
เออตีลังกาเลยเนี่ย ขึ้นเอา
เอาขนาดนั้น
ขึ้นขึ้นไปแปะเพดานแล้วก็ตุ่มลงมา
รอดูนะรอดูนะใครทำมารอดูนะ
เราพูดเราทำอะไรเขาตีลังกาพูดเราทำอะไร
เราอะ
ยากเราดู
เรากระโดดร่มไหม
กระโดดร่ม
ครับก็ต้องรอดูครับผม
รอดูครับผม
ถ้าอย่างนั้นก็น้องฝากแฟนๆที่
ถ้าไม่ได้ดูถ้าไม่ได้ดูตอนนี้อาจจะไปดู
เออเมื่อไหร่แฟนๆที่ไม่ได้เข้ามาร่วมดูกับเราในวันนี้เนาะค่ะ
ครับผมก็ เหมือนเดิมนะครับ เราจะพูดเหมือนวันแรก ๆ เลย ก็อย่าลืมติดตามนะครับช่องช่องสาม นะครับผมอ่าเวลาห้าทุ่มหลังคุณกิตินะฮะ
วันจันทร์ฮะ
วันจันทร์วันจันทร์นะพูดเหมือนเดิมเลย
แล้วก็ย้อนหลัง
ครับผมแต่อ่า
เอ้ยไม่ใช่ย้อนหลังดิ
ไม่ย้อนหลัง
เออไม่ใช่ย้อนหลัง
เอ้ย อี พี สุดท้ายนะ
เออเรียกว่าอะไรนะ อ๋อออนไลน์แบบ uncut ทาง ไอ ชี อี นะครับและเว็บ ไอ คิว Dotcom นะครับ
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคืนนี้ครับ
ครับ
โอเค
ครับ